เริ่ม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพามาด้วยนะครับ นะ แก๊งไอติมมาแล้วนะฮะ ใครที่คิดถึงแก๊งไอติมนะฮะ วันนี้แก๊งไอติมนะครับ มีเซอร์ไพรส์ birthday ย้อนหลังให้กับพี่เสือนะฮะทุกคนนะครับ อ่ะ ไหนหน้าตาเค้กเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นะฮะ ออกตังค์กันคนละกี่บาทเนี่ย
5 บาท
ไหน ไหนใครออก 10 บาท ใครออก 10 บาท
ไม่ได้ออกเลย เพราะไม่มีใครชวน ไม่มีใครชวนอ่ะ
อ้าว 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 อ่ะ ปักเค้กเลย ปักเค้กเลย เดี๋ยวจะมืดนะครับ
เอา เดี๋ยวมันมืดนะฮะ
เออ รีบ รีบ
อุ้ย เคอเอาถุงกรอบให้หน่อยตี
อ่ะ ช่วยกัน ช่วยกันนะครับ มีเค้กอยู่ทั้งหมดกี่เล่ม เอ้ย มีเทียนอยู่ทั้งหมดกี่ด้าม
หนึ่ง สอง
เทียนเขานับเป็นเล่มหรือเป็นด้าม
เล่ม
เทียนเขานับเป็นเล่มหรือเป็นด้าม
ด้าม
เทียนอ่ะนะ
เล่ม
เล่ม
อันนี้ Happy birthday เหรอ
อ่ะ ปัก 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 เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว เร็วรีบปักนะฮะ
อุ้ย เค้กมินเนี่ยน ระวังมันคว่ำ
ระวังมันคว่ำ ระวังมันคว่ำนะครับ
คว่ำเสียดายเงินเลยนะเว้ย
อ้าว เด็กๆ แกะไม่เป็นอีกนะฮะ
แกะ
อ้าว แกะได้แล้ว
6 ขวบ เค้กเล็กจังพี่เสือ
เลข 9 ไม่ใช่เลข 6
อยากให้ดวงดีมันจะเข้า ฮะ พี่เสืออายุ 9
เลข 9 เลข 9 อ้าว ปัก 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 ปัก
9 ขวบ 9 ขวบให้พี่เสือนี่
อ้าว ใครจะเป็นคนจุด
คุณเคอะ คุณ 9 ขวบ
อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บนึง แป๊บนึง มันตั้งไม่อยู่ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
พี่เสือ นี่ไงพี่เสือนี่ เสืออายุ 9 ขวบ
อายุ 9 ขวบ โอ้ ปักอย่างนี้ก็ได้ โอเคนะฮะ
พี่
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งจุด อย่าเพิ่งจุดสิ ปักเลข 9 ผิดด้านนะครับ นะ ต้องให้ FC ดูเลข 9 แบบนี้ เดี๋ยว FC มองเห็นหรือเปล่านะฮะ
จุดแล้ว จุดแล้วนะ ไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ
ได้ดิ ได้ไหม จะได้ไหม
ต้องมานั่งฝั่งนี้บัง อ่ะ ย้ายมานั่งฝั่งนี้แล้ว มันจะได้บังลมแล้ว แล้วลุก ลุก ลุก
เร็ว
คนที่นั่งอยู่ฝั่งนู้นย้ายมานั่งฝั่งนี้ บังลม บังลมนะครับ อ้าว นะฮะ เดี๋ยว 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 ขยับกล้องใหม่ <laughs> อ้าว ดับเลยแล้ว ช่วยกันนั่งบังลม นั่งชิดๆ กันหน่อย นั่งชิดๆ กันหน่อยนะครับ บังลม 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 อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เวลาจุดเทียนนะครับ จุดเทียนเพื่อจะทำการเป่า birthday แล้วนะฮะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday
ดังๆ ดังๆ
to you.
โอเค
Happy birthday, happy birthday to you.
กี่รอบแล้วอ่ะ สองเอง อีกรอบหนึ่ง
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday Happy birthday Happy birthday to you
ยกมายกมาให้พี่เสือใครเป็นตัวแทนยกมา
ไปดูเด้อเค้กจะคว่ำ
<laughs>
เฮ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย
อ้าวนะฮะ วันนี้นะฮะ
พี่เสือ
วันนี้นะฮะแก๊งไอติมนะฮะทีมงานแอดมินนะครับมานะเอาเค้กมาให้ย้อนหลังวันเกิดนะฮะเดี๋ยวพี่เสือก็จะทำการเป่าแล้วนะก่อนเป่าจะต้องทำยังไง
ให้ตังค์
ไม่ทำยังไงก่อนเป่า
อธิษฐาน
ต้องอธิษฐานก่อนนะต้องอ้าวดับแล้วจุดไหน
ไม่ดับไม่ดับ
อ๋อไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับไม่เหลือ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 
เดี๋ยวเราต้องอธิษฐานขอพรก่อนนะครับ
ขอพรขอพรให้เด็กได้ตังค์เยอะๆให้ร่ำรวยส่วนพี่เสือส่วนกุศลด้วย
อ๋อ
ทำไม ดูเหมือนเพลงอันนั้น
ขอให้กับ ต่อไปก็มัน
ได้นะ ไอ้คาถาใช่ไหม
ทั้งในปีนี้และปีต่อไปนะครับนะอธิษฐานแล้วนะฮะอธิษฐานแล้ว
อ๋อเขาเรียกอธิษฐานนะพี่เสือ
ตอนนี้นะฮะเขาบอกว่า อย่าเป่าเค้กนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะเดี๋ยวน้ำลายจะลงไปในเค้กนะฮะให้เราทำยังไงครับ นี่ให้เราทำอย่างนี้นะครับ
จะไฟดับพอดี ไม่เหลือ
ดับแล้วนะดับแล้วนะฮะ
แล้ว
ต่อไปก็ได้เวลากินนะครับ
ขอบินเนียนขอบินเนียน
เดี๋ยว
เอาเทียนออก
ถือช้อนคนละอันก่อน
ให้เปิดก่อนให้ก่อน
ไม่ใช่ วิธีการกินเค้กคือ คนที่ตัวเล็กที่สุดจะได้กินก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นต่อแถวครับ
เปิด
ลุกขึ้นต่อแถวนะฮะคนตัวเล็กจะได้กินก่อนอ้าว
ไม่มีช้อน
ต่อแถวต่อแถวลุกขึ้นต่อแถวเข้า
เสือช้อนมาครบช้อนมาครบ นะจ๊ะ
คนตัวเล็กจะได้กินก่อนนะฮะ
พี่เสือตัวเล็กพี่เสือเสือไม่กินครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นต่อแถวต่อแถวนะครับ คนตัวเล็กได้กินก่อน คนตัวเล็กได้กินก่อน ต้องเสียสละให้พี่เขาก่อนนะครับ ให้เพื่อนเขาก่อน
เอาตัวเล็กเอาพี่ใหญ่ตัวเล็ก
ใส่มอนลุกขึ้นใส่มอนลุกขึ้น
คนคนตัว
วันนี้แก๊งจำปาไม่ใช่แก๊งจำปา จะนึกถึงแต่แก๊งจำปาที่กกอกตลอดเลยนะฮะ แก๊งไอติมนะฮะแก๊งไอติมนะฮะนำเค้กมามอบให้ในเรื่องวันเกิดนะฮะย้อนหลังนะฮะย้อนหลังให้นะครับ อ้าว ตักไปคนละคำ ตักไปคนละคำอ้าวช้อนล่วง
ช้อนรวม
ใครกินเสร็จแล้วนะครับ
ต่อแถว
ใครกินเสร็จแล้ว ให้เอาช้อนไปล้างที่สระนะครับ ใครกินเสร็จแล้วให้เอาช้อนไปล้างที่สระนะครับ เพื่อเอามาให้เพื่อนต่อนะฮะ อ้าว
ไป
เอาเร็ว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 
เฮ้ยเราได้กินต่ออีก ใช่เอาวินเนี่ยของพี่
ใครอยากตักอะไรก็ตักไปเลยนะฮะ อ้าวล่วงแล้วอ่ะ เก็บสตรอเบอรี่ กินได้กินได้ มันอยู่บนฟางอะมันกินได้
อร่อยไหม
ยังไม่มีคนเอาของ
มันอยู่บนฟางคนเหยียบเต็มคนเหยียบเต็ม โอ้โหแกะไม่ได้
อ้าวไหนลองเอาตัวอื่นก็ได้ระวังกระเด็น
โอ้ดูด้วยตัว
เออนั่นแหละ
ตั้งแล้ว
โอ้โห
เออนั่นแหละเขาเรียกคนฉลาดตักนะฮะ
คนฉลาดใช่ไหม
ไอ้ตกอ่ะ
ของให้ตกอ่ะ
ของเขา
ของอมอส
อร่อย
เอามินเนี่ยนดู รีวิว ต่อไปเราก็ต่อกันนะฮะ
อุ้ยไม่มีช้อนเนี่ยเอาช้อนมาเฟิร์ส
ไอ้มันไม่ใช่มันไอ้นี่อยู่ข้างในไม้เบลโล่
อ๋อเหรอมันเป็นมาร์ชเมลโล่เหรอมาร์ชเมลโล่ใช่ไหมเขาเรียกอะไรมาร์ชเมลโล่อยู่ข้างในนะฮะ
ไม้ กระโดด กระโดด
อ้าว
พี่หนูกินหน่อย มันก็ด้วย
ฮะ
ขอกินหัวบินเนี่ย
โอ้ตรงกลางนี่มีช็อกโกแลตด้วยนะฮะตรงกลางมีช็อกโกแลตด้วยนะครับ โอ้โห มีช็อกโกแลตด้วยนะครับ โอ้อันนี้ชิ้นใหญ่เอาไปเลยตักได้ชิ้นใหญ่ก็ต้องเอาไปนะครับ
เฮ้ย เค้กเดี๋ยวมันแบ่งพี่เสือก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรพี่เสือไม่ต้องกินพี่เสือกินบ่อยแล้วพี่เสือกินเยอะแล้วนะครับ
พี่หยิบไปหน่อย
อ้าวนะครับ
เดี๋ยวมอเนาะ
นี่พี่
ทุกคน หยุดกินก่อน
ตูนใช้ช้อน
ยังไม่มีใครอวยพรพี่เสือเลยนะเนี่ยตอนนี้ มัวแต่กินกันไม่มีใครอวยพรวันเกิดพี่เสือเลย
ขอให้พี่เสือร่ำรวยนะฮะ
มาพูดหน้าจอสิครับ
ขอให้พี่เสือร่ำรวย มีสุขภาพ
แค่นี้เหรอแค่ร่ำรวยอย่างเดียวเองเหรอ
มีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีสุขภาพแข็งแรงให้มีอายุยืนยัน
โอ้ย ยังไงอีกยังไงอีกอวยพร
ขอให้มีอายุยืนยาว
อะไรอีก
ให้อยู่กับคนดูไปยาวนะ
คนนี้อวยพรยังไงดี คนที่กินเยอะอวยพรยังไงดีอ้าว อวยพรยังไงครับอวยพรยังไงดี
คนที่
อ้าว
ไม่รู้
ก็ยังกินกันต่อนั่นแหละเค้กอย่างผมเลย
ว้าว
โอ้ดูพี่เสือดู
ใครยังไม่ได้กินอีก
เฮ้ยไปให้กำลังใจลุง
เก็บมโหฬารเลย
ไปให้กำลังใจลุง
สำหรับท่านที่รับชมคลิปในช่องเสือพามานะฮะขอบคุณสำหรับ การเข้ามาอวยพรนะฮะวันเกิดให้พี่เสือนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะครับลงคลิปก่อนครับ